ข้าพเจ้าลูกธนัทชัยวัชชิระศักดิ์ ชีวิต สิบแปด ปีไม่เคยสร้างพระใหม่เลย นี่คือครั้งแรกใน สิบแปด ปี
ชิงชัยกับเหนือดวงเอามาผสมกันครับผม
เหรียญพญาชิงดวงนะครับ ถ้าใครได้ไปเนี่ยผมบอกเลยเลยว่าจัดเต็มทุกอย่างนะฮะ มวลสารของขลังเกจิอาจารย์พิธีต่างๆ ใครได้ไปห้อยคอฮะ ไม่มีอายครับ เท่แน่นอน
ถ้านับว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ไม่ขลังคงไม่มีวัตถุมงคลรุ่นไหนที่จะขลังเกินนี้ไปอีกแล้ว ต้องที่สุดของที่สุดอยู่รุ่นนี้ครับ
ตั้งแต่มีการเริ่มคิดที่จะสร้างวัตถุมงคลรุ่นพญาชิงดวง ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างพญาชิงชัย ซึ่งเป็นบุตรขององค์พ่อจตุคามรามเทพฝั่งใต้วิชาเขาอ้อด้วย กับทางอีสานก็คือวิชาของหลวงปู่ศิลา ซึ่งเป็นวิชาเหนือดวงหรือหนุนดวง จึงมาผสมผสานกันเป็นวิชาพญาชิงดวง วัตถุมงคลรุ่นนี้ซึ่งแกนนำจะเป็นอาจารย์ลิ้งทางฝั่งอีสานของผมก็จะเป็นแฟนพันธุ์แท้จตุคามทางฝั่งใต้นะครับ ก็เราพยายามทำดีที่สุดเพื่อจะให้วัตถุมงคลอันนี้เป็นที่พึ่งทางใจกับผู้ที่ได้โอกาสไว้ครอบครองแล้วทำให้ดีที่สุดของเรา
ในรูปแบบของเหรียญข้างหน้าก็จะเป็นรูปของพญาหนุมานแผงฤทธิ์สี่กรหาวเป็นดาวเป็นเดือนก็คือว่าแผงฤทธิ์เต็มที่แล้วก็จะล้อมรอบด้วยคาถาข้างหน้านี่จะมีคาถาที่พระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงปู่ได้ลงไว้คืออิทธิฤทธิหนุมานะและทีนี้ข้างหลังก็จะมียันตรงกลางแล้วล้อมรอบด้วยพระราหู แล้วก็ คาถาแก้วทั้งสี่ดวงดังนั้นยันที่อยู่ในหลังเหรียญข้างหลังนี้ก็คือยันแก้วทั้งสี่ดวงของพระเดชพระคุณหลวงปู่เพื่อให้ขนานนามหรือว่าสอดคล้องกับที่ว่าพระยาชิงดวง
สำหรับเหรียญพญาชิงดวงนี้ต้องเท้าความว่านี่คือสาเหตุที่เหรียญพญาชิงดวงถึงสร้างเป็นรูปของหนุมานหนุมานเป็นตัวแทนของพญาชิงชัยความเชื่อทางใต้ในสมัยศรีวิชัยองค์พ่อจตุคามรามเทพเป็นกษัตริย์มีบุตรชื่อพญาชิงชัยเป็นแม่ทัพออกรบปราบกบฏตามหัวเมืองต่างๆออกรบทุกครั้งไม่เคยพ่ายแพ้มีแต่ชัยชนะในปัจจุบันเวลาสร้างเหรียญพญาชิงชัยในตามคติความเชื่อโบราณจึงแทนด้วยรูปลักษณ์หนุมานเพราะหนุมานเป็นฐานเอกของพระรามและไม่เคยรบแพ้เช่นกันนอกจากนี้ยังมีกะลาของหลวงปู่ศิลาซึ่งท่านแกะจากกะลาตาเดียวเป็นรูปหนุมานตั้งแต่สมัยที่ท่านยังไม่ดังไม่มีคนรู้จักสองสาเหตุนี้จึงเป็นที่มาของการสร้างเหรียญพญาชิงดวง ด้านหน้าเหรียญซ้ายขวาหลวงปู่ศิลาลงคาถาหัวใจหนุมานกำกับด้านล่างต่อโค้ดคำว่าสพชสเท่ากับศิลาพชเท่ากับพญาชิงดวงครับผู้สร้างนำศาสตร์ของสองวิชาคือหลวงปู่ศิลากับองค์พ่อจตุคามรามเทพมารวมกันในการจัดสร้างครั้งนี้ถึงได้ตระเวนเดินทางทำพิธีสิบเจ็ดวาระตั้งแต่อีสานจรดใต้ครับ บัดนี้ณเวลาอันเป็นมงคลยิ่งเวลาที่พลังแห่งศรัทธาพลังแห่งจิตและพลังแห่งพุทธคุณจะถูกร้อยรวมเป็นหนึ่งเดียวและวันนี้คือพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพญาชิงดวงที่จัดทำโดยคุณนัทแฟนพันธ์แท้และอาจารย์ลิ้งชนะวุฒิเซียนพระศิษย์หลวงปู่ศิลาผมจะขอพาทุกคนกลับไปย้อนรอยดูเส้นทางการจัดสร้างเหรียญพญาชิงดวงตั้งแต่ปฐมฤกษ์วาระที่หนึ่งจนถึงปัจฉิมฤกษ์วาระที่สิบเจ็ดครับ
สถานที่ต่างๆที่จะมานี่คือหลวงปู่เป็นองค์แนะนำที่มาแต่ละสถานที่
วาระที่หนึ่งณวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ด วัดนี้เป็นวัดของหลวงปู่ทองมาซึ่งท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ศิลาในพิธีมีเกจิอาจารย์ที่เป็นศิษย์สายหลวงปู่ทองมานับสิบท่านอาทิพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสแบงหลวงปู่สมศรีวัดป่าสว่างธรรมหลวงปู่ล้อมวัดป่าเมตตาธรรมหลวงปู่ศรีทาวัดเหล่าสูงบุพารามหลวงปู่สมสิทธิ์วัดป่าศักดารามหลวงพ่อพรหมมาวัดโพธารามหลวงพ่อถนอมวัดทุ่งหินโคนหลวงพ่อสายทองวัดดอนเกลือหลวงพ่ออุดลวัดป่าดงเมืองพระมหาธรรมยานวัดยอดแก้ว พร้อมด้วยสี่คฤหัสถ์จอมขมังเวทได้แก่อาจารย์คำกมลผาดจังหวัดกาฬสินธุ์อาจารย์ทองสาเจริญตาอาจารย์สมศรีประเสริฐสังอาจารย์เลิศภูมิพนาจังหวัดร้อยเอ็ด วาระที่สองเกิดขึ้นที่จุดกำเนิดองค์พ่อจตุคามรามเทพเทวดาผู้อารักขาพระบรมธาตุวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชอธิษฐานจิตโดยพ่อท่านหรั่งวัดห้วยเตงและพ่อท่านแว่นวัดเจดีย์ วาระที่สามที่ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชในพิธีจะมีการกวนน้ำมันเสือว่านมงคลร้อยแปดชนิดโดยมีพระอาจารย์ไพศิษฐ์สิทธิยาโนอาสมวังวิเวกสามแก้วเป็นประธานในการกวนครับในพิธีมีพระเกจิศิษย์สายหลวงปู่ศิลามาร่วมอธิษฐานจิตได้แก่พระอาจารย์อุดลอัคคธรรมโมวัดป่าดงเมืองพระอาจารย์ธรรมยานวัดยอดแก้วพระครูวุฒิปัญญาวิสิทธิ์วัดพระธาตุหมื่นหิน วาระที่สี่ที่วัดชัยธารารามหรือวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตวัดนี้เป็นอีกหนึ่งลายแทงที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทดำริให้ต้องมา วาระที่ห้าที่วัดเขารังจังหวัดภูเก็ตเป็นวัดของหลวงปู่สุภากันตสีโลผู้เป็นตำนานศาสตร์แมงมุมดักทรัพย์ วาระที่หกเกิดขึ้นที่ถ้ำฉัตรทันบรรพตสำนักเขาอ้อจังหวัดพัทลุงเจ้าพิธีคือท่านอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์และเกจิอาจารย์เขาอ้อนับสิบครับเป็นสถานที่ที่เหล่าบรมครูเคยอยู่เช่นพระอาจารย์ทองเท่าพระอาจารย์นำชินวโรหลวงพ่อคล้อยอโนโม
ที่สุดของทางใต้ก็ต้องเป็นวิชาของเขาอ้อก็คือที่นี่
เดินสีสวัสดีทุกประการใดๆอย่าได้มาผ่านให้จำนามานทั้ง
ที่นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีเทวดาอารักขาที่นี่มีบรมครูของเขาอ้อทั้งหมดทั้งหมด
ครับ
อยู่ที่นี่เจ๋งที่สุดมันต้องที่นี่เขาอ้อครับ
วาระที่เจ็ดเกิดขึ้นที่ถ้ำพระราหูที่เดียวของประเทศไทยณวัดเทพนมเชือดจังหวัดนครศรีธรรมราช
พระราหูในความหมายทางพราหมณ์ทางความเชื่อนะก็คือเป็นเทพเทพองค์หนึ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของแต่ละคน
ณถ้ำพระราหูมีพิธีสวดนพเคราะห์โดยใช้บทสวดพระปริตรจากพระไตรปิฎกหนุนดวงผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันและบอกกล่าวเทวดาทั่วสากลโลกอาทิพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อเจตคุปเจ้าพ่อหอกลองพระการชัยศรีพระสยามเทวาธิราชและเทพเทวดาทั่วฟ้าเมืองไทยเป็นปฐม วาระที่แปดจัดขึ้นที่ณวัดมะม่วงขาวจังหวัดนครศรีธรรมราชสถานที่ต้นกำเนิดท้าวพังพการครับ
เหตุที่จะมาที่เนี่ยเพราะว่าพระอุโบสถเนี่ยเขาเรียกว่าแบบโบราณ
ครับ
มหาอุดมีทางเข้าออกแค่ด้านหน้าเท่านั้นไม่มีทะลุด้านหลังตรงพระอุโบสถเนี่ยเป็นสถานที่เกิดของท่านพังพการ
ครับ วาระที่เก้าจัดขึ้นณศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรที่คนใต้ต่างนับถือว่าท่านเป็นเหมือนพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองคอยปกปักรักษาพี่น้องชาวใต้ทุกคน วาระที่สิบเกิดขึ้นณศาลจตุโชคศาลหลักเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เทพเจ้าผู้ประทานโชคให้หลั่งไหลมาทั้งสี่ทิศเปรียบเสมือนผู้เป็นดังอนุชาขององค์จตุคามรามเทพ อีกหนึ่งวัดในลายแทงของหลวงปู่ศิลาสิริจันโททำให้พิธีพุทธาภิเษกเหรียญพญาชิงดวงวาระที่สิบเอ็ดเกิดขึ้นณที่นี่ครับวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีในพิธีมีความพิเศษโดยการโยงสายสิญจน์จากโรงหลวงพ่อแดงและมีการอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อบุญยิ่งเกจิอาจารย์ของชาวเพชรบุรีและพระศิษย์สายหลวงปู่ศิลาอีกห้ารูปครับ วาระที่สิบสองณวัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นจังหวัดนครปฐมที่สุดของสายเสือหนุมานภาคกลางในยุคนี้ครับและในพิธีได้รับความเมตตาจากพระมหาสุรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวงมาเป็นประธานในการจุดเทียนชัยและดับเทียนชัยในการนี้ครับ
ในยุคเกจิหลัง สองพันห้าร้อย ผมเชื่อมั่นว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ
ณวัดบางพระนี้รวมเกจิผู้เชี่ยวชาญวิชาสายหนุมานของภาคกลางไว้อย่างหนาแน่น อาทิหลวงพ่ออ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์หลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อยหลวงพ่อน้ำฝนวัดไผ่ล้อมพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่หลวงพ่ออภิญญาวัดบางพระพระอาจารย์ติ่งวัดบางพระ และเกจิสายหลวงปู่ศิลาหนาแน่น
ภายในวันนี้พอเสร็จจากที่เนี่ยเราจะไปที่ศาลตราแผ่นดิน
ครับ
ศาลตราแผ่นดินทำไมถึงจะต้องไปเพราะว่าทุกคนทำมาหากินในแผ่นดินนี้เป็นเบื้องต้น
อืม ครับ
ก็ต้องไปขอบารมีของเทวดาที่คุ้มครองแผ่นดิน
ครับ
ก็คือที่ศาลตราแผ่นดิน
วาระที่สิบสามณศาลตราแผ่นดินกรุงเทพมหานคร วาระที่สิบสี่ณวัดพุทธไทยสวรรค์พระอารามหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์โชติผู้เป็นดุจตัวแทนองค์พ่อจตุคามรามเทพอธิษฐานจิตและประพรมน้ำมนต์วัตถุมงคลทั้งหมด วาระที่สิบห้ากับพิธีพลีทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าพิธีพระอาจารย์ไพศิษฐ์วัดลานสกาและพระอาจารย์บอลวัดท่าลาดผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในท้องทะเลหรือมหาสมุทรแห่งนี้ได้รับรู้รับทราบว่าใครที่ได้ใช้วัตถุมงคลแบบรูปลักษณ์นี้แบบนี้เนี่ยขอให้ท่านได้คุ้มครองแล้วส่งเสริมในด้านต่างๆให้เขาประสบความสำเร็จหรือปลอดภัยในการเดินทางทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำ
วาระที่ สิบหก ณ วัดถ้ำเขาขุนพนม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีการกำหนดฤกษ์โดยพ่อเล็กลูกชายของท่านขุนพันธรักษ์ราชเดช และพิธีนี้ถือเป็นพิธีสุดท้ายของภาคใต้ครับ ในวาระที่ สิบหก นี้ มีการสวดหนุนดวงโดยพ่อเล็กฉันทิพย์พันธรักษ์ราชเดช
ที่พระอุโบสถที่นี่เป็นพระอุโบสถแบบโบราณเนาะฮะเป็นแบบพระอุโบสถแบบมหาอุดที่มีทางเข้าทางออกทางเดียว ก็เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ไปให้แล้วก็ได้ผมได้ก็ได้ถามพ่อเล็กฉันทิพย์พันธรักษ์ราชเดชว่าสถานที่ที่เหมาะควรตรงนี้สมควรหรือไม่ท่านก็บอกดีเห็นควรด้วยนะครับแล้วเราก็ได้มีการกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์แว่นนะครับที่เป็นเจ้าอาวาสวัดไอ้ไข่นะครับและท่านพระอาจารย์ประสูติมาร่วมอธิษฐานจิตในพิธีกรรมนี้ด้วย
วันนี้มันมันดีที่สุดสำหรับพวกเขากก็เลยนัดเขาวันนี้ คนโบราณเขาถือมันเป็นโบสถ์มหาอุด
วาระที่ สิบเจ็ด เกิดขึ้นณวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์
เป็นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพญาชิงดวงครับ
เป็นการรวมผสานระหว่างน้ำมันราชาพยัคฆ์แบบภาคใต้กับน้ำมันราชาพยัคฆ์แบบภาคอีสาน
ด้วยความที่ผมเนี่ยชื่นชอบพวกมวลสารต่างๆแล้วหลวงปู่เนี่ยก็น่าจะด้วยญาณสัมผัสท่าน ด้วยความที่คณะที่ไปด้วยกันนี่ต่างคนต่างมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันไปหลวงปู่เลยวาดลายแทงขึ้นมาใส่กระดาษบอกว่าให้ไปหามวลสารชนิดต่างๆตามสถานที่ตรงนี้ตรงนี้
อธิษฐานจิตเสกจบวาระพระยาชิงดวงในโบสถ์มหาอุดวัดพระธาตุหมื่นหิน
เอตัมมังคลมุตตมัง รติวิ สติภาพาปัจจปานาจะทัญญ
ทุกคนครับโคตรดีใจเลยได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศิลานะครับเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์คือหลวงปู่ให้อธิษฐานนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญเนี่ยถ้าสำเร็จเนี่ยก็คือถ้ามีความขลังและศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ยให้ผมเนี่ยยกขึ้นครั้งแรกแบบง่ายดายผมบอกก็ยกขึ้นแบบง่ายดายแบบง่ายเลยอ่ะแต่ผลปรากฏครั้งที่สองหลวงปู่ก็บอกว่าพูดเป็นภาษาอีสานบอกว่าให้อธิษฐานอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเหรียญเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์จริงและเข้มขลังจริงๆให้โกบอยอธิษฐานและยกไม่ขึ้นนะครับยกไม่ขึ้นผมปรากฏว่าตั้งใจเลยผมก็บอกว่าตั้งใจเลยแล้วตัวพี่นัทแกก็เป็นคนอธิษฐานเองแล้วก็ผมก็ยกยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแบบตกใจมาก
หลวงปู่ศิลาก็ประสบการณ์เยอะครับท่านเมตตาพุทธคุณในในวัตถุมงคลที่เราเอาไปบูชาเนี่ยเกิดประสบการณ์หนุนดวงเสริมดวงโชคลาภ
เชิญชวนนะคะว่าอย่างน้อยอ่ะพระที่เรากราบด้วยหัวใจเนี่ยเข้าใกล้ด้วยหัวใจนี่จะใกล้จะไกลขอเพียงจิตระลึกถึงหลวงปู่เคยพูดไว้ว่า
อืม
หลวงปู่ก็อยู่ใกล้ได้
ครับ
ขอเพียงจิตระลึกถึงจะกราบใกล้จากกราบไกลด้วยแรงศรัทธาครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะพระดีๆที่เรายังมีมีพอเห็นได้อยู่ก็คือมากราบหลวงปู่ศิลา
อืม อืม
ลองท่านได้มากราบดู
เสร็จสิ้นแล้วครับกับพิธีพุทธาภิเษกวาระที่สิบเจ็ดที่วัดพระธาตุหมื่นหินของเหรียญพญาชิงดวงเป็นไงบ้างพี่วันนี้ได้เห็นบรรยากาศโดยรอบ
มีความสุขครับ
เห็นแล้วผมเห็นเห็นแววตาคุณแบบวันนี้หลวงปู่รับสั่งอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ปิติปิติ คือเราก็ถามว่าครับว่าวัตถุมงคลรุ่นพญาชิงดวงเนี่ยดีไหมหลวงปู่บอกเต็มเดี๋ยวไปดู
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมผมอยากจะสรุปให้นะครับสิบเจ็ดวาระเนี่ยสำหรับการสร้างพระหนึ่ง
หนึ่งรุ่น
หนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็ไล่ปลุกเสกทั่วฟ้าเมืองไทย
ที่โกเห็นน่ะสิบเจ็ดวาระนะ
สิบเจ็ด
แต่จริงๆแล้วอ่ะก่อนที่เราจะอธิษฐานจิตก่อนที่จะมีการเสกอ่ะ
ครับ
เรายังเดินทางไปที่ศาลพระแม่ธรณี
เออ
ไปอ่านองค์การโดยอาจารย์โก้นะฮะเป็นองค์การธรรมอีสานโดยแท้นะ
อืม ครับเพราะ
ขออนุญาตท่านและขอให้พระแม่ธรณีเนี่ย
อืม
สนับสนุนเปิดทางแล้วก็ปกปักรักษาและดูแลบุคคลผู้ที่มีเหรียญพญาชิงดวงนี้ด้วยท่านที่เช่าวัตถุมงคลไปครับ
ครับ
ชิ้นหนึ่งอาจจะถูกสุดสามร้อยบาท
อืม
ชิ้นหนึ่งอาจจะแพงสุดหลายๆพันถึงอาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
ครับ
ผมไม่อยากให้ท่านที่เสียเงินเพียงแค่สามร้อยมาด่าผมได้ว่ามึงหลอกเงินกูเอาแบบหยาบๆมึงเอาหลวงปู่ศิลามาหาแดกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
มึงเอาชื่อวัดมาหากินผมผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับ เออ
ผมจึงทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุดและที่สุดคือเราถวายเงินก่อนที่ที่เราจะมีการ
ครับ เมื่อเช้านั่งเครื่องมาพร้อมพี่นัทพี่นัทเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ผมชอบผมรักผมผมอยากทำให้ดีที่สุด
อยากทำให้ดีที่สุด
เออนี่คือสิ่งที่ความตั้งใจและเจตนาของผู้สร้างจริงๆทุกคน ใครที่สนใจหลังจากนี้คุณได้ดูคลิปนี้แล้ว เบอร์อะไรนะ เบอร์นี้นะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แต่ฝากเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ แอดไปแล้วกันนะครับ
อ่า คุณถ้าเกิดใครที่อยากจะได้นะครับ
นะครับ
นี่ add ไลน์ตรงนี้เลย วันนี้ผมกับพี่นัทลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เพราะเมื่อคุณรู้จักนัทแฟนพันธุ์แท้
ชีวิตคุณ
ชีวิตคุณจะไม่ขาดทุนครับ
ขาดทุนเย้
จากใจผู้สร้างโดยอาจารย์ลิ้ง ชนะวุฒิและนัทแฟนพันธ์แท้ ท่านจะเห็นได้ว่าคลิปนี้ผู้สร้างมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะให้ท่านผู้ที่มีความศรัทธาได้เช่าหาบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชาอย่างแท้จริง ดังนั้นหากใครอยากเช่าหาเหรียญพญาชิงดวง หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ท่านสามารถสั่งจองผ่าน คิว อาร์ Code ของพี่นัทแฟนพันธ์แท้ที่ขึ้นอยู่ตรงด้านหน้าได้เลยครับ